สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ 1 กันยายน 2564 ช่วงค่ำๆนะครับ คลิปนี้แอดมินมาตอบข้อสงสัยของท่านผู้ชมนะครับ ก็เอาเป็นว่า หลายคนกำลังรอคอยการตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะครับ วันนี้ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วว่า สอบถามไปที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่ที่นนทบุรีนะครับ ได้รับคำตอบมาว่าจะเริ่มประมวลผลอัปเดตกันตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนเป็นต้นไป แต่ว่าบางท่านก็ ยังกังวลนะครับว่าเอ๊ะ สมัครในเดือนสิงหา ตอนนี้การอัปเดตประมวลผลยังไม่ได้รับสิทธิ์เลยจะทำยังไงจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินสมทบเดือนที่2ไหม จ่ายในเดือนกันยาหรือไม่นะครับ ผมแนะนำว่ายังไม่ต้องจ่าย นะครับ ใครที่สมัครในเดือนสิงหาคม ท่านยังไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเดือนกันยานะครับ รอให้ได้เงินเยียวยาก่อน นะ มันไม่มีผลอะไรต่อการคัดกรองทั้งสิ้น รอแค่ว่าเมื่อไหร่สำนักงานประกันสังคมส่วนกลาง จะอัปเดตและประมวลผลให้มันเป็นปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคนที่ได้รับเงินเยียวยาเดือนแรกไปแล้ว คำถาม ท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบในเดือนที่2หรือไม่ ก็เหมือนกันครับ แล้วแต่ท่านสะดวกไม่มีข้อบังคับ และก็ไม่มีผลต่อการเยียวยาเดือนที่2ของท่าน หากท่านได้รับสิทธิ์เดือนแรกไปแล้ว ยังไงท่านก็ได้เดือนที่2ไม่ว่าท่านจะจ่ายเงินสมทบในเดือนปัจจุบัน หรือว่าเดือนล่าสุดนี้หรือไม่ นี่คือข้อกำหนด เท่าที่ภาครัฐมีอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้น เรื่องการจ่ายเงินสมทบ ใครจ่ายไปแล้วไม่ต้องกังวลว่าท่านจะต้องจ่ายเดือน2เดือน3เดือน4เดือน5ไหม ไม่มีผล นะครับ ไม่มีผลต่อการคัดกรองใดๆทั้งสิ้น ที่เหลือตอนนี้พวกเราทำได้แค่รอครับ สวัสดีครับ